สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูพระกริ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ พระกริ่งหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี2500นะครับ ก็ได้มานานแล้วนะครับเหรียญนี้นะครับองค์นี้นะครับ ปี2500นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเขามีวิธีการดูกันยังไงนะครับ นี่ ปี2500นะครับ ก็เป็นผ้าปั๊มนะครับ รุ่นนี้จะเป็นผ้าปั๊มนะครับเป็นผ้าปั๊ม เนื้อทองเหลืองรมดำนะครับ ปั๊มเป็นเนื้อทองเหลืองแล้วก็เอามาลมดำอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ด้านหลังก็จะมี เขียนพศไว้นะครับว่า2500นะครับเนี่ยพศ2500นะครับโสธร2500นะครับ เขียนบอกชัดเจนนะครับ บอกปีพศชัดเจนนะครับ ด้านข้างนี้จะมี ปั๊มเสร็จแล้วแล้วก็เอาตะไบมาตกแต่งอีกทีนึงนะครับ เก็บรายละเอียด ด้านข้างนะครับ นี่ ด้านข้างนี่จะเก็บรายละเอียดโดยการตะไบนะครับ โดยการตะไบนะครับ ส่วนใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นเส้นวงเดือนนะครับ เป็นเส้นวงเดือนนะครับ จะเป็นวงเดือนนะครับ อุดกิ่งนะครับ อุดกิ่ง จะมีร่องรอยการอุดกิ่งอยู่นะครับ เนี่ย จะเป็นร่องรอยการอุดกิ่งกลมๆ แล้วก็ ตัดเป็นวงเดือนแบบนี้นะครับ เป็นวงเดือนวงเดือนนะครับ เป็นวงเดือนไว้ชัด นี่ จะเป็นวงเดือนนะครับ นี่ เวลาเราสั่นก็จะมีกิ่งดังนะครับ จะมีกิ่งดังนะครับ เรียกพระกิ่งนะครับ รมดำนะครับ ปี2500นะครับ ที่มีสร้างก็จะมีปี2500แล้วก็ปี2508นะครับ 2รุ่นนะครับ พระกริ่งรมดำนะครับ ที่นิยมกันนะครับ ก็จะมี2รุ่น คือปี2500แล้วก็2508นะครับ 2รุ่นนะครับ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองลงกล้องดูสักหน่อยนะครับ พระกริ่งรุ่นนี้สร้างด้วยกรรมวิธีการปั๊มนะครับ ดังนั้น พระต้องมีความเรียบแน่นเรียบตึงนะครับเรียบตึงนะครับ องค์นี้ก็เก็บไม่ค่อยดีนะครับดูจะมี สนิมเขียวเกาะเต็มเลยนะครับ สนิมเขียวนี่เกาะเต็ม นี่ ถ้าเป็นหน้าใหญ่นะครับถ้าเป็นหน้าใหญ่องค์นี้เป็นหน้าใหญ่นะครับ เป็นหน้าใหญ่จะแยกออกมาเป็น A B C นะครับ หน้าใหญ่ก็จะแยกมาเป็น A B C นะครับถ้าหน้าใหญ่นะครับเม็ดประสกตรงนี้ จะมีสี่แถวนะครับ เม็ดประสกจะมี4แถวนะครับ แถว1แถว2แถว3แถว4นะครับมี4แถวนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าเล็กก็จะมี5แถวนะครับก็จะมี1 2 3 4 5นะครับเรียงเป็น5แถวนะครับเม็ดประสก แต่ถ้าหน้าใหญ่ก็จะมี4 1 2 3 4มีแค่4แถวนะครับ องค์นี้เป็นหน้าใหญ่นะครับเป็นหน้าใหญ่นะครับ แต่พระก็ เก็บไม่ค่อยดีนะเก็บไม่ค่อยดีก็เลย มีสนิมเขียวเกาะเต็มเลยนะครับ องค์นี้ไปเช่ามา10,000นะครับไปเช่ามา10,000ที่พนัสนิคมนะครับ ก็ถือว่า แล้วก็ไปแล้วก็ต้องเช่านะไปแล้วก็เช่าเลยนะครับ เพราะว่าของก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับแบบนี้นะครับหายากอยู่นะครับ สังเกตดูตามองค์พระนะครับก็จะเรียบแน่นเรียบตึงนะครับ ฐานบัวนี่เป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะฐานตรงนี้ ฐานของท่านจะเป็นชั้นเลยนะครับเป็นชั้น เรียบตึงเลยนะครับชั้นเป็นชั้นนะครับ เรียบแน่นนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ สังเกตได้ว่าแถวๆนี้นะครับ แถวๆนี้นะครับจะมีเส้น ที่เกิดจากการปั๊มนะครับตามสังกติของท่านจะมีเส้น เป็นเส้นแผ่วๆนะคมๆอยู่นะครับเป็นเส้นอยู่นะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับ นี่ องค์พระนี่ต้องเรียบตึงเลยนะครับ ดูด้านข้างก็จะเป็นร่องรอยของการตะไบนะครับ ตะไบตกแต่งเรียบร้อยนะครับ คือปั๊มแล้วตัดแล้วนะครับแล้วก็ตะไบอีกทีนึงนะเก็บรายละเอียด เนี่ยตามแขนตามองค์พระเนี่ย เก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ สองข้างเลยนะครับสองข้างเลย จะมีร่องรอยของตะไบ เก็บรายละเอียด ส่วนใต้ฐานนะครับ เนี่ย ก็จะเป็นรอยตัดวงเดือนนะครับตัดวงเดือน วงเดือนวงเดือนนะครับโค้งๆนะครับโค้งๆโค้งๆนะครับ แล้วก็จะมีร่องรอยของการอุดกิ่ง เป็นวงกลมอย่างเนี้ยนะครับ เป็นเส้นวงเดือนนะครับ แล้วก็จะมีร่องรอยของการอุดกิ่ง เขาเรียกพระกิ่งนะครับพระกริ่งรมดำนะครับ นี่ ถ้าสวยๆเลยนะครับไม่มี ผิวไม่เปิดไม่ถลอกไม่อะไรก็ 2-3 หมื่นนะครับ 2-3 หมื่นขึ้นไปนะครับ แล้วแต่คุยกันนะครับราคานะครับขึ้นอยู่ที่ความพอใจ นี่ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ นี่ ใครที่มีนะครับก็ อยากจะปล่อยก็ส่งรูปมาทางไลน์แล้วกันนะครับ ถ้าผมสนใจผมติดต่อกลับแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ